สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะพาทุกคนเนี่ยนะไปดูการ Rerank กันนะทุกคน คือรอบเนี่ยมันเป็นซีซั่นที่สามสิบสามแล้วนะครับทุกคน คือคลิปนี้อาจจะ อาจจะแบบว่าออกช้าจากการ Rerank จริงสักนิดนึงนะคนดูเพราะว่าผมก็มาอัดย้อนหลังนะคนดูคือ จะบอกว่ายังไงดี คือว่าผมลงคลิปไม่ค่อยทันนะพูดง่ายๆอะ โอเคมา ก็ไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันเนี่ย <laughs> เออ คืออันนี้ผมเพิ่งอัดช่วงหลังสงกรานต์ไม่นานนี้เองนะคนดู มา นี่เลย แป๊บหนึ่งนะ รอมันขึ้นมาก่อน รอขึ้น Rerank มาก่อน ขึ้นดิ นี่ ซีซั่นที่สามสามมาคนดู Rerank เดือน เดือนอะไรอะ เออ คิดก่อน เออ เดือน มิถุนาปะใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวสามเดือนเลยเหรอ อ๋อกรกฎา ต้นเดือนกรกฎาซึ่ง ของรางวัลใหญ่ก็นี่แหละแป๊บนึงนะเดี๋ยวกดไปก่อน rank Heroic ไป rank Platinum เอ้า ลืมพาไปดูรางวัลแป๊บนึงเอาใหม่ <laughs> นี่เดี๋ยวพาไปดูรางวัล ก็นี่แหละคนดูตั้งแต่ rank bronze ไม่มีอะไร rank bronze ไม่มีอะไร rank silver นี่ปกอันนี้คนดู นี่แต่ปกลายนี้ทุก rank เหมือนกันนั่นแหละคนดูนี่ก็เหรียญอันนี้ อันนี้ อันนี้ อ่า อันนี้ skin เอ ซี แปดสิบ บวกเจาะเกาะหนึ่งบวก magazine หนึ่งลบ reload หนึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มี skin นะคนดู ก็อย่างเช่นผมเนี่ยแหละ ยังไม่มี skin เอ ซี แปดสิบ นะ อันนี้ก็ปกทอง อันนี้ก็ ไม่มีอะไร อันนี้ก็บัตรโก อันนี้ก็ อี พี พวกนี้ พวกนี้นะคนดู นี่แล้ว rank Plat ก็จะได้ skin เอ ดับ ซึ่ง skin เนี้ยมันเป็น skin เก่านะที่เคยมีมา โอ้โห นานแล้วคนดู อืม ก็นานแล้วแหละ skin นี้ แล้วก็นี่ เดี๋ยวพามาดู นี่ อันนี้ก็ skin ปืน เอ ดับนะคนดู สามสิบวัน ก็ค่าสถานะก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นี้ อัตราการยิงหนึ่งเจาะเกราะสองลบเคลื่อนที่หนึ่ง ก็ไม่มีอะไร นี่ก็ของอย่างอื่น นี่แล้วแรงแดง ซีซั่นนี้ผมว่านับว่าชุดนี้ก็ โอเคอยู่นะคนดู อืม นี่ก็ทาเต้นแรงแดงเหมือนเดิมนะคนดู นี่ก็ เฮ้ย เรามีมี skin Kingfisher แถมด้วยว่ะ แต่ผมมีแล้วดี เอามาทำไม แล้ว rank Master ล่ะ โอ้โห rank Master เอามาทำไม skin Kingfisher ถามจริง รู้งี้ยังไม่สุ่มดีกว่า <laughs> สุ่มไปแล้ว แล้วก็เอากลับมา เพื่อ <laughs> เพื่ออะไรถามจริงนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ